จะเห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยออกมาเรียกร้องเรื่องของราคาข้าวตกต่ำเป็นประจำทุกๆปีแต่ละรัฐบาลก็จะมีแนวทางในการจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างกันออกไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ชาวบ้านเกษตรกรรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
กับโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าเก้า
อืม
นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่รัฐบาลชุดนี้นำมาใช้นะคะเพื่อที่จะป้องกันปัญหาราคาข้าวตกต่ำนั่นเองนะคะและจากการที่ทีมข่าว
ค่ะ อืม
ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ได้ลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อที่จะไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกพึงพอใจกับโครงการนี้นะคะแล้วก็อยากจะเสนอให้ทางรัฐบาลเนี่ยยืดอายุโครงการนี้ออกไปเพื่อที่จะดึงราคาข้าวในตลาดด้วยเราจะไปติดตามประเด็นนี้จากการรายงานของคุณสิริพรทองรายกันค่ะ
เห็นด้วยค่ะ เป็นความ คิดที่ดีค่ะ ช่วยประชาชน เพราะเพราะว่าตอน พวกเราข้าวเสร็จมีการชำระหนี้ธกสก็จุดนี้มาช่วยค่ะ เวลาผ่านไปเราก็ต้องมีเงินมา พอมีเวลาหาเงินมาใช้จุดนี้ก็โอเคค่ะ
ดีกว่าเพราะว่า พอข้าวออกมาเราไม่ต้องขายไง ถ้าเราไม่มีโครงการนี้เราก็ต้องขายข้าวใช่ไหมพอข้าวน้องใหม่ออกมาเราต้องขายข้าว ขายข้าวราคาก็ ไม่ขึ้นตกต่ำ พอข้าวออกมาใหม่นี่ราคาต้องตกต่ำแน่นอน
นี่คือเสียงสะท้อนของเกษตรกรจากตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์จังหวัดอุดรธานีที่เห็นด้วยกับโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าเก้า เพราะมองว่าหากพวกเขาขายข้าวทันทีหลังเก็บเกี่ยวจะทำให้ได้ราคาตกต่ำเพราะปริมาณข้าวที่ออกสู่ตลาดพร้อมกันจะกดราคาข้าวในตลาดให้ลดลงโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนะคะถือว่ารัฐบาลนั้นได้มองว่าจะเป็นการช่วยที่จะไม่ให้ข้าวที่ออกมาพร้อมกันนั้นไปกดดันราคาข้าวในตลาดค่ะซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ของจังหวัดอุดรนั้นก็เห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวนะคะแต่ว่าอยากจะให้รัฐบาลนั้นช่วยขยายระยะเวลาออกไปจากเดิมสี่เดือนเป็นหกเดือนค่ะ ทั้งนี้เกษตรกรต่างเชื่อว่าการชะลอขายข้าวออกไปจะทำให้ข้าวราคาดีขึ้นได้จากปริมาณข้าวในตลาดที่ลดลงขณะเดียวกันต้องการให้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้น
พอครบกำหนดเราก็ถ้ามันไม่ขึ้น เราก็จำเป็นต้องขาย ครับครบกำหนดสี่เดือน ครับนี่แหละผมอยากจะให้ยืดเวลาออกจากสี่เดือน จะได้เท่าไหร่ก็ดี
ยืดออกไปสักกี่เดือนนี้คะ
สักเดือนสองเดือนนี่
หกเดือน
ครับหกเดือนเป็นหกเดือนก็ได้มันมันจะดีกว่ากว่ากว่าช่วงแรก
อยากให้ซอยเลี้ยง จังซี่ล่ะค่ะเลี้ยงดอกเบี้ยชาวนาจังซี่ล่ะค่ะก็ให้คือเพิ่นซอยมานี่ล่ะ กับเลี้ยงจ้ากับเลี้ยงพวกปุ๋ยพวกนี้ก็อยากให้เพิ่นซอยจังซี่ล่ะค่ะให้มันลงจากตะกี้หลายเติบอยู่ตะกี้มันแพงปีนี้ก็ถูกก็ปีกายลงมากกระสอบละสี่สิบกว่าบาทอยู่ค่ะก็ก็ก็ไข่อยู่แต่ก็อยากให้เพิ่นเป็นไปได้ก็อยากให้ซอยอีกเนาะ
สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าเก้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับเกษตรกร โดยธกส.จะทำการตรวจสอบข้าวเปลือก กำหนดความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้า และสิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละสอง ก่อนอนุมัติวงเงินสินเชื่อให้กับเกษตรกร วงเงินไม่เกิน สามแสน บาทต่อราย และสหกรณ์การเกษตรไม่เกิน สามร้อย ล้านบาทต่อรายซึ่งกำหนดระยะเวลาเก็บรักษาข้าวเปลือก สี่ เดือน หากเกษตรกรเก็บรักษาข้าวเปลือกได้ครบ สี่ เดือน จะได้เงินค่าเก็บรักษาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน บาทต่อตัน แต่หากในช่วงระยะเวลา สี่ เดือน ราคาข้าวในตลาดปรับสูงขึ้นเป็นที่น่าพอใจ เกษตรกรก็สามารถนำเงินที่กู้ยืมไป มาไถ่ถอนข้าวเปลือกออกไปขายได้ โดยปลัดกระทรวงพาณิชย์เชื่อว่าการดำเนินโครงการปีนี้จะมีเกษตรกรเข้าร่วมมากกว่าปีก่อน เพราะเริ่มดำเนินโครงการเร็วขึ้น และประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงมากขึ้น
โดยสรุป ทุกคนก็พอใจผู้ใหญ่พอใจใช่ไหมคะ
พอใจครับ
อ่านะคะทุกคนก็พอพอใจกับมาตรการนี้แล้วก็ บอกว่าปีนี้เนี่ยคงจะมีคนมาเข้าโครงการมากขึ้นเพราะว่าปีนี้เราเริ่มเร็วขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะและปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากเราหยุดมาตรการนั้นไปช่วงหนึ่งก็เลยทำให้คนยังไม่เข้ามาเยอะแต่ปีนี้เนี่ยคงจะเข้ามาเยอะโดยเฉพาะที่บ้านโนนสาเนี่ยนะคะผลผลิตปีนี้ดีด้วยนะคะก็คงจะมีคนมาเข้าโครงการเยอะขึ้น
สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าเก้า เริ่มดำเนินการไปแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งจะเริ่มนับอายุโครงการจนครบระยะเวลา สี่ เดือน นับตั้งแต่วันที่เกษตรกรนำข้าวมาเข้าโครงการ จิรศักดิ์ชื่นณรงค์ถ่ายภาพ สิริพรทองราย ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน